วันจันทร์มาเป็นนี่
อืม สวัสดีครับ ตาอี๊ดพาเที่ยวครับ พามาชมครับ นี่ครับ ปลาน้อยปลา ถุงละยี่สิบครับ ปลาน้อยปลาตกคลัก เนาะบ้านนี้เรียกปลาตกคลักเนาะเจ๊เนาะ โอ้น่ากินกับถุงละยี่สิบบาท ปลาไหลใหญ่
อะไร
ได้ปลาไหลใหญ่มาอีกแล้วครับนี่
อืม หนึ่งร้อยบาท
ผัดเผ็ด หนึ่งร้อย ปลาไหลใหญ่ดิเห็นว่าอันนี้ก็กิน
ปลาไหลคนใหญ่ปลาไหลคนใหญ่
อืม ไก่บ้านปลาไหลใหญ่ อยู่นำกันเด้อไก่บ้าน
ปลาเอียนปลาเอียน
อืม เย็นอันนี้เป็นผักบ้านครับ โอ้สำนี่แกก็ดูว่ามีแต่กำไรบ่ต้องลงทุนเนาะ
ว้า
บ้านนี้แกก็
ย
เก็บมาเฉยๆ
วานซื้อคือเขาเหรอมัน
บ่เสือเอ้ยหมูนี่แกก็จับเอา
ลุงหา ลุงใช้อยู่ตรงไหนจ๊ะ
นู่นไปทางนู้นครับไปทางนู้นนู่นน่ะนู่นอยู่บนต้นไม้นู่น
โอ้ยประชน
อยู่บนรถพูดผิด เนี่ยน่ากินเจเอาไหม
กล้อง เมียงจริงเดี๋ยวนี้
แล้วก็ดี
อะไรปกติ
ทอด
ยี่สิบบาท
อืม อย่าลืมนะครับวันศุกร์ครับ สินค้าเราเยอะแยะมากมาย แม่ค้ากำลังลงของครับ พริก ผักสดๆสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วเรา
ครับผม
นี่ครับผลไม้ครับ
ผักบ้านผักบ้าน
ผักบ้านอีกแล้ว
นี่พาเที่ยวเหรอ
ครับอีทพาเที่ยวครับ อาโกะหวัดดีจ้า ครับเอ๊ะได้อะไรมาอีกสินค้าตัวใหม่นี่ แซนด์วิชทอดครับมีใส่บ่ล่ะ
ค่ะ ยังไม่ได้ใส่ใส่เลยค่ะแล้ว
มันยังไม่ได้ใส่ใส่เลย
ปาดแล้วก็ใส่ใส่
โอ้ครับ
มีหมูหยองปูอัดฮอทดอก
โอ้ครับผม
ใส่ผักด้วยนะ
ครับครับมานะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันศุกร์ครับ นี่เป็นผลไม้ กากหมู แกงจืดหุยหวนเลยแกงจืด สวัสดีจ้า เออมาชิมเจ้ากระบวยดู นี่ครับ กำลังร้อนครับ พูดนานไม่ได้เดี๋ยวน้ำร้อนกระเด็นใส่ <laughs> แม่ค้ากำลังลงครับเพิ่งมา ครับ ไก่ทอดครับ
ไก่ทอดจ้าไก่ทอด
ไก่ทอดร้อนๆเลยครับนี่มาเด้อใครยังไม่ได้กินข้าวก็มา แม่ค้าแม่ขายครับ อุดหนุนกันเอง
ค่ะแม่ขาย
บั้นท้ายทอด น่องทอดครับปีกทอดเท้าทอด <laughs> น่ากินมาก <laughs> ครับนี่ข้าวเหนียวครับห่อละห้าบาท
ตอนเช้าทอด
โอ้ยห่อบักใหญ่เลยครับ
ห่อบักใหญ่เลย
ครับข้าวเหนียวใหม่พร้อม
แม่เกลือเท่าไหร่เนี่ย
ห้าบาทค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับวันศุกร์ครับ
อันนั้นไม่มีนะ
ตลาดนัดบ้านวัดนะครับ สินค้ามากมายเลยครับฝั่งนี้จะเป็นด้านฟักทอง โอ้ลูกละสิบบาท เนอะ
ยี่สิบ
ครับนี่ยี่สิบบาทครับถูกๆเลยครับลูกบักใหญ่เลยนี่
ถูกถูก ถูกเจน
เกือบสองโลเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันนี้ลูกเล็กครับ
ลูกเล็กสามลูกยี่
นี่จะเป็นด้านบวบเหลี่ยมครับ
บวบเหลียบกับสิบบาท อันนี้สิบบาท
ครับ ครับ
พริกกับสิบบาทจากสวน
อันนี้ลูกใหญ่ขึ้นมาสามสิบครับ ฟักทองมันตึบ
จากสวนสดๆ
จากสวนปลูกไม่มีสารพิษอะไร
ไม่มี
อันนี้เป็นข้าวเหนียวใหม่
อันนี้ใหม่เจ้าของเอง
ยี่สิบห้าบาทเจ้าของเองครับ
เดี๋ยวมือ
เดี๋ยวมือครับโอ้ครับผม ครับขอบพระคุณมากนะครับ มาชมผัก สวนครัวรั้วกินได้ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ครับ กระชายกระชายถูกแล้วว่าเจช่วงนี้เนาะ
จ้ะกระชายถูกลงแล้ว
เนาะนี่ครับผัก บ้านๆเลยครับ บ้ยกะเพราแดง โหระพา ครับ มันจะด้าน พริกสดๆครับ แดงแจ๋ อันนี้ หอมครับหอมดองหอมดอง น่ากินครับ อันนี้จะเป็นด้านซูชิครับ ยังไม่ห่อเลยครับซูชิ ยังทำไม่เสร็จเลย ครับ นี่ผักบ้านเออ ผักบ้านบักฮุ่ง หน่วยจักบาทแม่นี่บักฮุ่ง
นะมันไงยี่สิบบาทสิบบาทก็มี
ดิ นี่ใหญ่เนาะ
เออ นี่ผัก
โอ้ยดูครับ
ที่คอกงัวเก่าเนี่ยมันอัน
โอ
บ่ได้
้ เออดอกบักใหญ่เลยครับ
อันนั้น เออ
จะแซ่บ ต้มตั้งชาย ด้านปลาทูครับปลาทูใหญ่
ที่นั่งไปนู่น ไปซื้อของ กินหมดยังคะตัวใหญ่หรือเอาไปไม่กิน
ทูตัวใหญ่ๆกินแล้วแซ่บเพิ่งหมดเมื่อวานนี้ตอนเย็น
หมดแม่
เออ
ขอนั่งหน่อยค่ะ จะนั่งตรงไหนล่ะคะ
นี่ครับปลาทูโอ้โห ตัวบักใหญ่ครับสามตัวห้าสิบ
เขาจะเชื่อไม่ได้ไปยี่ห้าสามตัวห้าสิบ
เชื่อเชื่อมันเป็นแผงอยู่เนาะ
ยี่ห้าไม่ใช่หนู
อืมฝั่งนี้ก็เป็นด้านบักเขียข้าง สวัสดีจ้าพี่รูปหล่ออ๋อ ชิมจากสองตับพีดู ดูกำลังทอดครับ ร้อนๆเลย ร้อนเลยร้อนๆเลย ครับของดองครับ ด้านด้านไก่ เขาเรียกไก่อะไรก่อนนี่
ไอเหลืองค่ะ
เหลืองไก่เหลืองครับกำลังพัดโอ้ย น่ากินครับ อันนี้แมงทอด หุยห้วนเลย ร้อนๆเลย โอ้นี่ครับ
มือซับอยู่ดีนะครับ
ครับนี่มือซับมือเผ็ดจะขาดเลยครับนี่ซับให้เห็นจะๆครับ อย่าลืมนะครับ วันศุกร์ครับบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มตลาดนัดบ้านวัด สินค้าเรามาทำกันให้เห็นทุกวันเลยครับนี่มาเห็นให้กันสดๆเลย อันนี้พวงไข่
จ้า
อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอีทพาเที่ยวครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผม มาเลยมาเลยมาเลย ครับไปค้ากำลังเข้ามา พิซซ่าโอ้หนังซอยจนรับเลย
พิซซ่าอร่อยที่สุด
เมียหลายติเจ้เบิ่งหุ่นนะมันซอย
พิซซ่าอร่อยที่สุด
ครับ
ในเมืองมนุษย์ มในโลกได้ไปในเมืองมนุษย์
<laughs> เออแมน
โอเคปะ
ครับ ครับโอเคครับมาเด้อครับเด้อวันศุกร์
กล้วยก็อร่อยที่สุดในเมือง
ไปจุดก็เลย <laughs> ข้าวกล้วยนมสด ฝั่งนี้จะเป็นต้มแซ่บ เฮ้ยชิมจะกับไว้ด้วยนะ
จัดไปค่ะ
เออนี่ครับน่ากินครับ จะแซ่บแต่เนื้อยังไม่ทันขึ้นครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีจ้าเจ้ ปรุงยังปรุงยัง ปรุงน้ำจิ้มยังปรุงมาแล้วบ่ นี่ครับกำลังขึ้นเตาครับ
ไม่ปรุง
ย่างไม่ทันอีกวันนี้
ไม่ปรุงก็เห็นความลับกันแล้วมั้ง
อืม อันนี้เดี๋ยวแช่งให้ขายดีเป็นลม
อย่าแจ้งฉันเลย
เป็นลมแท้วันนี้ อากาศดีงี้เนาะ นี่เป็นแป้งปิ้งครับ อย่าลืมนะครับบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มตลาดนัดวันศุกร์ บ้านวัดนะครับฝั่งนี้จะเป็นด้านผลไม้ กล้วยโอ้ ว่าแต่ไม่มา นี่ เมียปล่อยมาแล้วนี่ เออทีหลังอย่าเจ้าชู้เด้อ ครับโอ้อย่างใหญ่เนาะ โอ้โหน่ากินครับ กล้วยมงงามจริงๆหอมทองแท้ครับ
คนขายกะโหลได้
ครับครับครับ ครับผมมาดูครับ
นะครับ ได้สองสามวัน
ขนมก็งัดไม่ทันแล้วครับ
นะครับ
เมื่อกี้นี่เต็มถาดเลย
ก็ดีใจด้วยนะครับอบตคนใหม่
แป้งปิ้ง
นายกคนใหม่ชื่อเก่าก็มีอยู่
ปลาเผาย่างไม่ทันอีกแล้วครับพี่น้อง
นะครับ
บอกให้มาแต่วัน นี่ครับ
เดินในตัวนะครับตอนนี้ก็
ลูกค้ารอเต็มเลย
งอก็ไม่ได้ยุดได้หย่อน
ครับ ครับ
สินค้าต้อนรับลมหนาวนะครับเสื้อเด็กเสื้อผู้ใหญ่
ครับทุกวันศุกร์นะครับ ขายวันศุกร์วันเดียว
นะครับ
ขายดีจริงๆครับ ย่างไม่ทันอีกแล้ว อย่าลืมนะครับ